ย่างค่ะ แต่บางคนก็เรียกว่าปลาหมึกนะคะ แต่ความจริงแล้วเขาคือหมึกเฉยๆค่ะ เป็นร้านอยู่ในตลาดศรีราชาค่ะ เขาก็จะแบ่งเป็นชิ้นส่วนแบบนี้นะคะ มีไข่ปลาหมึกค่ะ ต่อด้วยเนื้อปลาหมึกนะคะ เขาแยกออกมาเป็นเนื้อล้วนค่ะ แล้วก็เสียบไม้แบบนี้นะคะ แล้วก็หนวดปลาหมึกค่ะ มีแต่หนวดล้วนๆเหมือนกันค่ะ แล้วก็หมึกแห้งเสียบไม้ค่ะ แต่ร้านนี้ไม่มีบดนะคะ ก็จะกินกับน้ำจิ้มหวาน เผ็ด มีถั่วป่นด้วยนะคะ อันนี้ก็คือฉีกกินได้เลยค่ะ ไม่ต้องบดค่ะ อันนี้ก็จะเป็นคางปลาหมึกค่ะ มีแต่คางนะคะ เนื้อเยอะๆค่ะ อันนี้เป็นแมงกะพรุนค่ะ แมงกะพรุนสีขาวค่ะ อันนี้คือรวมค่ะ หนวดคางแล้วก็แมงกะพรุนค่ะ อันนี้เป็นหนวดล้วนๆค่ะ สำหรับคนที่ชอบความกรุบกรอบของหนวดนะคะ พี่เพื่อนๆสามารถเลือกได้ค่ะ ก็แม่ค้าก็จะติดราคาไว้นะคะ อันนี้คือรวมหมึกค่ะ หนึ่งร้อยบาทค่ะถ้วยนี้ แซ่บมากๆเลยค่ะ ขอบอกน้ำลายไหลแล้วใช่ไหมคะ น้ำจิ้มก็มีสองแบบค่ะ มีน้ำจิ้มแบบเผ็ดจัดจ้านมากเลยนะคะ แล้วก็อีกน้ำจิ้มหนึ่งคือน้ำจิ้มทะเลซีฟู้ดค่ะ ก็ออกรสเปรี้ยวนำค่ะ อร่อยจริงๆค่ะ ทั้งสองน้ำจิ้มเลยนะคะ พี่เพื่อนๆก็ลองไปหาซื้อรับประทานดูได้นะคะ ส่วนร้านนี้ก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับปลาหมึกค่ะ พี่กู๊ดเห็นว่าร้านเขาสวยดีเป็นร้านกาแฟค่ะ น่านั่งข้างในก็บรรยากาศดีนะคะ ก็เลยถ่ายมาให้พี่ๆเพื่อนชมกันค่ะ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆที่ติดตามรับชมคลิปต่างๆในแบบกู๊ดๆนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย